สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางสองตัวบนชุดเต็มของแอดมิด งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์เข้าตรงๆเลยทุกท่านมีสี่หนึ่งนะครับ หวยออกศูนย์สี่หนึ่งสี่หก งวดใหม่อาจารย์ใจะดีให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวาสิบหกสิงหาหกเจ็ด ใครชอบก็แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นเอาทุกท่าน ตามนี้ครับสองตัวบนชุดเต็ม ถัดมาจะเป็นข้อมูลล่างของแอดหนาวน้ำค้าง เลขชุดของอาจารย์ให้มาทั้งหมดห้าชุดทุกท่าน มีสองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดแล้วก็สองเก้านะครับ สองสี่ สองห้า สองหกแล้วก็ สองเจ็ดกับสองเก้า วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ สิบหกทับแปด ต่อมาจะเป็นข้อมูลบนชุดเต็มของแอดคาน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ ข้อมูลบนไม่มีสี่หนึ่งนะครับ ใกล้เคียงที่สุดจะเป็นสี่สอง แล้วก็อีกหนึ่งชุดนะครับมีหกสี่หลุดลงไปล่าง ทางเดินเลข งวดก่อนประมาณนี้ทุกท่านงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านวันที่ก็อยู่ด้านล่าง สิบหกทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถัดมาจะเป็นแนวทางล่างชุดสรุปของแอดมังกรเมลัย อาจารย์สรุปมาให้ หกชุดด้วยกันนะครับ ก็จะมีเก้าแปด เก้าหก แปดหก แปดแปด เก้าเก้าแล้วก็หกหกทุกท่านอาจารย์ติดดาวมาสองชุดนะครับ ได้แก่เก้าหกกับเก้าเก้าตามที่เลยทุกท่าน ใบนี้เป็นแนวทางล่างชุดสรุป ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดเต็มนะครับชุดสองตัวของอาจารย์ แนวทางของอาจารย์ที่ให้มาก็ตามนี้เลยทุกท่านแคปหน้าจอเอานะครับ วันที่ก็อยู่ด้านหลัง สิบหกทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางของแอดมังกรเมลัย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดให้ด้วยใจนะครับ ข้อมูลชุดสองตัวบนล่างของอาจารย์ ก็จะมี สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง สี่สอง ห้าสอง หกสอง สี่สาม ห้าสาม หกสาม แล้วก็จับ เก้าศูนย์หนึ่ง ใส่เข้าไปทุกท่าน มีชุดกันด้วยนะครับ ห้าหก สำหรับแนวทางงวดก่อนของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน อีกชุดของอาจารย์ก็จะเป็นแนวทางบนนะครับ แนวทางบนของอาจารย์มี ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่ง หกสอง กัน ห้าหก จับ เก้า กับ ศูนย์ ใส่ ต่อมาเป็นแนวทางของแอดลิขิตทุกท่าน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายเด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้เลขหก หกก็ลงไปล่างนะครับ ส่วนเลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นนั้น หลุดไปทุกท่านไม่มีหกสี่สี่หกนะครับ มีหกสามทุกท่านผิดไปแต้มเดียว งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สิบหกทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นสองตัวของอาจารย์ได้สามกับสี่ทุกท่าน เลขชุดที่ติดสามก็จะมีสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ชุดที่ติดสี่มีสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้าทุกท่าน ตามนี้ครับสูตรคำนวณของแอดลิขิต ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดเหนือใหญ่นะครับ วันที่อยู่ด้านบนสุด ข้อมูลชุดสองตัวบนล่างของอาจารย์ให้มาทั้งหมดแปดชุดนะครับ มี ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าสาม หนึ่งหก เก้าห้า เก้าสี่ เก้าหก แล้วก็หนึ่งเก้า มีชุดกันอยู่ด้านล่างสามชุด สองห้า เจ็ดสี่ แล้วก็สองเก้า สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางสองตัวล่างชุดเต็มของแอดกรมเกตนุช แนวทางของอาจารย์ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงหลุดนะครับ สูตรนี้ วันที่ก็อยู่ด้านบน สิบหกทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาครับเป็นแนวทางบนตรงๆของแอดวานทุกท่าน อาจารย์มีแนวทางมาให้ทั้งหมด เก้า ชุดด้วยกัน มี หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แล้วก็แปดห้าตามลำดับนะครับ ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็กันไว้ก็ดีทุกท่าน ตีตัวไปกลับด้วยนะครับ วันที่ก็อยู่ด้านบน สิบหกทับแปดทับหกเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางรูปแบบนี้ของเจ๊ไลไลพัทยา ข้อมูลชุดสามตัวอยู่ด้านบนทุกท่านให้มาเป็นแนวทาง แปดชุดด้วยกันนะครับ สำหรับชุดสองตัวบนล่างก็อยู่ด้านล่าง มีหกศูนย์ หกสอง หกห้า หกแปด เจ็ดสาม สามสอง ศูนย์สาม แล้วก็เก้าสาม ตามนี้นะครับรูปแบบนี้แบ่งปันโดยเจ๊ไลไลพัทยา ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดเจ๊น้อยแอดเจ๊น้อยงวดที่ผ่านมา สูตรคำนวณเลขวิ่งเข้าอยู่นะครับได้เลขสี่ทุกท่าน สี่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนเลขชุดที่ให้มาเป็นแนวทางสองชุด ไม่มีสี่หนึ่งไม่มีสี่หกทุกท่านได้สี่สี่กับสี่ห้า ผิดไปตัวเดียวแต้มเดียวนะครับ งวดใหม่ อาจารย์ใจดีให้มาแล้วทุกท่านใบฝั่งทางขวานะครับสูตรคำนวณเลขวิ่งได้เจ็ดทุกท่าน ได้เจ็ดตรงนี้เลขชุดสองชุดได้เจ็ดสามกับเจ็ดสี่นะครับเจ็ดสามกับเจ็ดสี่ แนวทางของแอดเจ๊น้อย วันที่ก็อยู่ด้านบนฝั่งทางซ้ายตรงนี้ สิบหกทับแปดทับหกเจ็ด ไปต่อครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางบัวคำศรีทุกท่าน ชุดสามตัวของอาจารย์ได้ ห้าเก้าสี่กับสี่ห้าแปดนะครับ ห้าเก้าสี่กับสี่ห้าแปด สองตัวมีเก้าสี่ห้าแปด เก้าสามแล้วก็หนึ่งสอง สำหรับแนวทางงวดก่อนหลุดนะครับใบที่ผมลง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเฮียนัน เฮียนันงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายชุดสามตัวของอาจารย์ได้หกหกสี่ ถ้าตัด ก็จะได้สี่หกหกสี่นี่ไปเข้าล่างเลยนะครับ ทางเดินเลขงวดก่อนประมาณนี้ทุกท่าน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สามตัวชุดเดียวของอาจารย์ได้ เก้าเก้าห้าทุกท่าน เก้าเก้าห้า แล้วก็สองตัวได้หนึ่งหนึ่ง ถ้าชอบแนวทางของอาจารย์อย่าลืมตัดด้วยนะครับเก่งไว้หมดเลยทุกท่านกันพลาด สูตรคำนวณของเฮียนัน ต่อมาก็แนวทางของอาจารย์เก้านะครับสไตล์จอเก้ามาสองคู่ในแถวเดียวกัน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็คือล็อกด้านบนเลยนะครับสองชุดด้านบน งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างตรงนี้ทุกท่าน ใครตามใครถามหามาแล้วนะครับ สิบหกสิงหาหกเจ็ด มาสองคู่ในแถวเดียวกันสไตล์อจเก้า ต่อมาจะเป็นแนวทางของปากกาสองสี งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นสูตรย้อนหลังของอาจารย์นะครับ ได้สี่กับหก งวดใหม่ได้แปดกับศูนย์ทุกท่านแปดกับศูนย์ ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไม่ชอบใจก็ผ่านเป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่าน อีกใบหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลบนนะครับ ข้อมูลบนงวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นข้อมูลทำย้อนหลังเนาะสูตรคำนวณย้อนหลังของอาจารย์ งวดใหม่ก็คือ ล็อกด้านล่างนะครับ ส่วนด้านล่าง สูตรของอาจารย์ได้เก้าศูนย์กับสี่ห้านะครับ มัดรวมกันแล้วได้เก้าสี่เก้าห้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้า วงกลมมาสองชุดนะครับเก้าสี่แล้วก็ศูนย์สี่ สำหรับข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ อยู่ตรงนี้ ให้มาสี่ชุดนะครับเจ็ดเก้าสี่ แปดเก้าสี่ เจ็ดศูนย์สี่แล้วก็แปดศูนย์สี่ อาจารย์บอกว่าเน้นไปที่แปดเก้าสี่กับเจ็ดศูนย์สี่ทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางปากกาสองสี ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดคมไว้ให้นะครับ สิบหกสิงหาหกเจ็ดชุดสามตัวของอาจารย์ได้เก้าสามศูนย์ กับหนึ่งเจ็ดห้าทุกท่านสำหรับแนวทางงวดก่อนหลุดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ